นายกประกาศสงครามสแกมเมอร์ลั่นไม่ได้ทำตายตาไม่หลับ ที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ Memorandum of Understanding ว่าด้วยความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกับ สิบห้า หน่วยงาน ได้แก่ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กระทรวงยุติธรรม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงการคลัง กระทรวงการต่างประเทศ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ กรมสอบสวนคดีพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ธนาคารแห่งประเทศไทย กระทรวงพาณิชย์ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ สมาคมธนาคารไทย และสมาคมสถาบันการเงินของรัฐ โดยนายอนุทินกล่าวว่า การลงนามป้องกันและปราบปรามการอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอย่างพร้อมเพรียงกัน ถือเป็นก้าวสำคัญที่ประเทศไทยได้มีการรวมกัน เพื่อการประกาศสงครามกับอาชญากรรมออนไลน์ สงครามนี้เป็นสงครามที่เราต้องชนะเท่านั้น เพื่อปกป้องประชาชนทุกคนจากภัยสแกมเมอร์ที่กำลังบ่อนทำลายประเทศ ตั้งแต่ระดับครอบครัวจนถึงระดับประเทศ ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของประเทศ ด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว มีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ จนไม่สามารถประเมินค่าได้ นี่คือความมั่นคงอันดับต้นๆของประเทศ ซึ่งรัฐบาลได้ประกาศอย่างชัดเจน ว่าอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เป็นวาระแห่งชาติที่รัฐบาลจะต้องแก้ไข ป้องกันและปราบปรามให้สูญสิ้นไปให้จนได้ ดังนั้นการลงนามวันนี้จึงไม่ใช่เพียงเอกสาร แต่เป็นอาวุธที่จะใช้ในการต่อสู้กับอาชญากรอย่างเป็นระบบ ถือเป็นวาระแห่งชาติ ไม่ใช่ภารกิจของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง รัฐบาลพร้อมสนับสนุนในทุกๆด้าน ทั้งงบประมาณ เทคโนโลยี และนโยบายทรัพย์สินทุกอย่าง เพื่อให้ประเทศไทยเป็นพื้นที่ปลอดภัยจากภัยสแกมเมอร์ นายอนุทินกล่าวว่า มั่นใจว่าทุกคนที่อยู่ในที่แห่งนี้ เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง ไม่ใช่ผู้บังคับบัญชา เราสามารถแสวงหาความร่วมมือ และสร้างพลัง ใช้โอกาสนี้ ใช้ความเป็นพี่น้อง เป็นหัวหน้ารัฐบาล เป็นเพื่อนกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นพี่ของอธิบดี ดี เอส ไอ เป็นพี่ของผู้ว่าแบงก์ชาติ เป็นเพื่อนร่วมงานของปลัดกระทรวงหลายคน และเป็นคนแต่งตั้งปลัดกระทรวงมหาดไทย ดังนั้นตนไม่มีวันที่จะต้องเกรงใจใคร ที่ตั้งใจจะมาทำร้ายประชาชน ขอให้ประชาชนเกิดความมั่นใจ ตนรู้จักเพื่อนพี่น้องเหล่านี้ดี และจะไม่มีวันหมดหน้าที่ หรือเมื่อเกษียณอายุราชการไปแล้ว บอกกับตัวเองไม่ได้ ว่าในขณะที่มีอำนาจ มีหน้าที่ มีภารกิจแล้ว ไม่ทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ ปล่อยให้ประชาชนมีความเดือดร้อน ถึงกับตายตาไม่หลับ เราต้องการทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ด้วยเกียรติยศ และได้ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบมาอย่างสุดความสามารถ นายกกล่าวว่าสำหรับ MOU ที่ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับนี้มีจุดประสงค์เดินหน้าปฏิบัติการเชิงลึก ห้า ด้านหลักได้แก่ หนึ่ง การบังคับใช้กฎหมายอย่างเฉียบขาดไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำความผิดหรือผู้สนับสนุนอยู่ข้างหลัง สอง การสร้างระบบประสานงานแบบบูรณาการเชื่อมโยงข่าวกรองและการสืบสวน สาม การยึดและอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องทันทีตัดเส้นทางการเงินอาชญากรไม่ให้ใช้ประเทศเป็นฐานฟอกเงินได้อีกต่อไป สี่ ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงและ เอ ไอ ในการตรวจจับเส้นทางเงินของมิจฉาชีพเพื่อสกัดก่อนที่จะเกิดเหตุและ ห้า การสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนให้มีความรู้เท่าทันและมีการแจ้งเพื่อให้ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศได้ระมัดระวังและพร้อมกันนี้ให้ช่วยการถือเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้กับสงครามป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนายอนุทินกล่าวอีกว่าภาพที่ปรากฏในวันนี้น่าจะมีความชัดเจนว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นอย่างมากที่ผ่านมามีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญหรือเราเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นเจ้าของสแกมเมอร์ภาพในวันนี้คงทำให้ปรากฏชัดเจนเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าไม่มีใครที่จะมีความอดทนต่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่ทำร้ายประเทศดังนั้นวันนี้รัฐบาลพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีขอให้ความมั่นใจว่าเรื่องนี้เคลียร์ไม่ได้เรื่องนี้ไม่มีเกียร์เสียมีแต่ลุยลูกเดียวและจะถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นผลงานและเป็นบุญคุณของประชาชนที่จะนำมาทดแทนเป็นสิ่งที่เราต้องทำขึ้นเพื่อขออภัยประชาชนในความเสียหายที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาและตั้งใจทำอย่างเต็มที่ขอให้ประชาชนในทีมไทยแลนด์